ไปไปมันบุกซีมันบุกซี
ไม่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อะไรวะ มันคือมันมึงมันไปเม้น คลิปมึงเหรอ
พี่แบงค์ในเอตัวนึงในเอตัวนึง
คลิปไหนวะ
One enemy remaining.
โอ้ได้เหลา
อ๋อทำไมนี่ไม่มีคนอ่ะ
ไล่เหลา
แบงค์ไอตัวข้างหลังมีปืนกล
เฮ้ยหน้ากูหน้า กู
One enemy remaining. Last player standing.
ยื้อได้เอ้ยเฮีย
เกือบได้สัตว์เกือบ ได้
Attackers win.
เพลงมา ย่า
ตื้อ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 
ตื่นตื่นตื่นไอ้สัส มึงเปิ
เนี่ยกูใช้ skin เดี๋ยวนะ
ดพิษไว้ใช่ไหมแล้ว
skin Q อ่ะตัว Q อ่ะมันเป็นระเบิด
อ่ะฮะ
ปาไปก็เป็น damage ใช่ป่าวะ
ใช่คือเอาไว้คุมโซนก็คือการไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามมากู้ระเบิดเราหรือว่ามาวางระเบิดเราถ่วงเวลาให้เวลาหมดเราก็ชนะ แต่ถ้าเกิดเราไป attack แล้วก็วางระเบิดแล้วก็ใช้ skill กันไม่ให้มันเข้ามาก็ประมาณนี้คุมไว้
อืม
เลยไอเนี่ยมันจะซื้อของให้เลย
หมดเลยวะ Enemy one
ตายไป
สาดกัน ยับ
Shit dead
One enemy remaining. Flawless.
Right stick
เยโดแบ็คนัดประกาศยิงเคกู
No
อุ้ย
โง่จังวะมึงอะ
ไล่เหลา
ไล่เหลาไล่เหลาไล่เหลา
ไล่เหลา อ๋อทำไมนี่ไม่มีคนอ่ะ
ไล่เหลา
แบงค์ไอตัวข้างหลังมีปืนกล ไอตัวข้างหลังมีปืนกล
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ปืนกล
เฮ้ยหน้ากูหน้า กู
One enemy remaining.
มา
One enemy
อยู่ซีนไปซีนไปซี
Hell yeah bro
แบงค์ตายคือจบอ่ะ
Cutting their vision.
ขวาพี่
เอ้าไอ้เฮียแม่งลาดกูอุ้ยไฟ โอ้ฝนตก
ตัวโควิดตัวโควิด
ฝนตกอีกแล้ว
ไหล ลงที่หน้าต่างโอ้ยเธอคิดถึงฉันบ้างไหมน้องเธอ โผล่มาปุ๊บก็ Hell yeah
มันเงียบจังวะ
ว่าฝนตก
อ้าวเลยอะ พี่แบงค์ พี่แดนมาพี่แดนมามามา ไปไป
เอาเลยเลย
อุ้ยแม่
2-2ว่ะ
มึงทำทำไมอ่ะ
เอ้า
Last player standing.
อุ้ย
มึงทำอะไรอ่ะ แนทมึง ขี้โกงอ่ะเมื่อกี้กูเห็นเป้ากูเห็นเป้าตัวมึงอ่ะ
One enemy remaining.
มึงเป้าได้ไงวะ
ไอ้ซูเมื่อกี้ว้าวทำไมวะซู
Switching sides.
อืม
เมื่อกี้ว้าวจะว้าวทำไมมันหน่วงตัวเอ
ผมว่า ตายหนึ่ง
มีเอด้วยฮัลโหลบร
ไปแจกเฉยๆไม่มีอะไรทำ
โอ๊ยไอ้เหี้ยมี A2 A2
น่ากว่าแล้ว มันกู้แล้ว
แต่ได้ อุ้ย
เอ้ย
Last player standing.
เหี้ยโคตรโหด
ไม่มันฟุก
เขากู้แล้วเพื่อน
โอ้ยบักปึกเอ้ย
เขากู้แล้ว
มันไม่ยิงตัวโก้อะ ไอ้ควายเออ
One enemy remaining.
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ย โง่
ฝนตกอีกแล้ว จุบหนอ
เคลียร์
ชิบหายแล้วกูปาระเบิดไปไง
วางเดี๋ยว cover ให้ สวย
บ้านมันมา
โอ้ยเอ้ยเอ้ยมี
ตัวหนึ่ง เห็นแล้วเห็นแล้ว
อุ้ยอีหาล่างมึงเอ้ยไอตัวนี้มา
ตรงนี้
ผมเป็นคนผมคนยิงนี่เอง
อุ้ยเหี้ยกูโดนแฟด
One enemy remaining.
แต่มีรุ่นไอตัวนี้อยู่นี่
กูดูให้ตัวบตรงฝั่งบนเนี่ย ไอทรงตามกูมาใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยแม่เยอะซี
เอ้า
กูโดนเลยลัง แค่ยิงแค่ไปโดนเลยเว้ย <laughs> ตุ้มยกตี้ครับรอเลยไปยุบยังรักเออ
ไป
ไม่มีใครบวกกูหน่อยเหรอ
อุ้ย
Last player standing.
โอ้หลังเข้า
เออจะด่าของกระบือไม่ได้นะต้องเรียกว่ากระบือกลายพันธุ์
โอ้เย็ดแม่
นี
เฮ้ยเล่นเป็นอ่ะเล่นเป็นอ่ะ
่สเต็ปสเต็ปสเต็ปควาย
อืม
<laughs>
เล่นงู
ไอ้เหี้ยไม่โดน
พี่แพ้
กูอยู่
Last player standing.
ยื้อได้เอ้ยเหี้ย
เกือบได้สัตว์เกือบได้
Attackers win.
เพลงมา ย่า
ตื้อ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 
ตื้อตื้อตื้อไอ้สัส ต้อง
โคตรชอบเลยเพลงอ่ะ
ให้ทีบลง เนี่ยต้องให้เขาแล้วแหละฟินิก
ไอ้เหี้ย <laughs> อันนั้นได้ MVP
ต้องให้เขา
พี่แนท
มันเจ็บมันเจ็บซุ้งซุ้ง ใครเล่นโซไอ้นี่วะ
เฮ้ยเอาพิษใครอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูโดนพิษอะไรอ่ะ
คิดใครเนี่ย
ฟอนิกใช่ป่ะเมื่อกี้
มันไป B เอ้ยมันไป
โอ้ยมันไปแล้ว
A ไป A วาง A แล้ว
Spike planted.
วาง A วาง A มันวาง A
เลิกกูหน้าโอ้โหกูขึ้นไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปพี่แนท
One enemy remaining.
วิ่งไล่บวกเลย
ซูมอยู่ซ้าย
สวย กู้
กู้กู้กู้เงินขาดดุลต้องกู้
กู้กู้ เฮ็ด
อย่าปล่อยเลขสี่นะ
จุ๊บจุ๊บนะจุ๊บจุ๊บนะ
สบาย ตอนนี้ แล้วแหละไม่เข้าก็แพ้
อื้อหือแม่งโซนอยู่ข้างในไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
Last player standing.
เออ
โคตรรักไก่
ไปเป็นตัวถ่วงให้ไอ้เหี้ย
โคตรรักไก่ไอ้เหี้ยโคตรรักไก่อะ
ตื้อตื้อตื้อ
Last round in the half.
L O L
Their Jett is playing hard to get.
เฮ้ย หัวเราะเลยสัตว์ตีไอ
Play.
โอ้ยหลังเข้า
One enemy remaining.
อุ้ยเหลือตัวเดียว
อยู่เออยู่เออยู่เอ
Out of charges.
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงผม
เฮ้ยเอ้ยนั่นน่ะ
30 seconds left.
อยู่นู่นอยู่นู่นเออทันไหมเนี่ย
Tiptoe. They're all dead.
กูเก็บหมดอ่ะกูเก็บหมดอ่ะเอาทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ยตรงนี้สามตัว ตรง A สาม A สามตัว
เข้าใจกำลังไป ตายหนึ่ง
เผื่อ
ตายสอง
One enemy remaining.
ตายสาม ตายสี่
คูลัส ชนะเก่งมาก
Attackers win.
เดือดเก็บสี่อะครับ เมื่อกี้ไอ้สัส
Found them.
โอ้ตรงนี้ตัวเดียวสองตัวนี่หว่า
โอ้มีคน
กลัวอะไรอะเข้ามาเลยเดี๋ยว
บูม
ซ้ายซ้าย
หลังกล่องตัวนึง
หลังกล่องฟ้า
หลังกล่อง สวยวางเลย
อุ้ยหลังมาหลังเข้าเข้า
เข้า
Bullseye.
ตายตายหลังหลังตาย
หลังตาย พี่อาร์ตหิวให้แล้ว
ตะกิ้ว
ตรงนี้ต้องมา หน้าผมต้อง มาแล้ว
One enemy remaining.
พี่แบงค์ไปหนึ่งเงียบไปหนึ่ง
ตรงกูตรงกูตรงกู
หลังเข้า หลัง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 
อุ้ย โอ้โห
ไอ้ที่นี่ไม่มีปืนลูกซองอ่ะวิ่งยัดได้เลย ไม่ได้คิวไม่ได้แอซิดครับ
Again.
ไป
There they are.
ตัวเดียวว่ะ
ว้าว มันอยู่นู่นไม่ใช่ตัวเดียวไม่ใช่ตัวเดียว
Bomb buddy out.
อุ้ย
ซ้ายมีซ้ายมี ซ้าย ซ้าย โอ๊ยไอ้เหี้ยหลังเข้า
Last player standing.
ซ้าย ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
Satchel out.
อุ้ยระเบิดทีเดียวไม่ตายวะ
แค่ ไม่พี่ระเบิดนี่หมดเลย ไป
Satchel out.
อุ้ย
Satchel out. Bomb buddy out.
อุ้ยเต็มเลย
โอ้กูล่อวิ่งเข้าไปซะขนาดนั้น <laughs>
เต็มเลย
สามตัวสามตัว
Wall raised.
พี่ลุงไม่ได้กับเพนเหรอเหลือสองตัว สามตัว
เข้าใจ
สามตัวสามตัว พี่บอกว่า
30 seconds left.
นี่จะเก็บได้สามตัวป่ะ
Spike planted.
ไม่ได้ไม่ได้ ดิฉันจานนี้
โอ้ยไม่ชักปืนก่อนลง
แป๊บนึง ดีป่ะ
เหี้ยคุณนึกว่าหลังเข้า
ไม่มีตรงนี้
Spike planted.
ระเบิดติดบี
ตายแล้ว ยิงลุมยิงซะน่าสงสารเนี่ย
Okay. One enemy remaining.
ปั๊ม ไล่กันไป เหลือตัวเดียวไปกู้เลย
ตัวหนึ่งอยู่ข้างในมั้งกูว่า
กูกู้เร็วเร็วกู้กู้ กู้ไม่ได้หามึงน้อยไอ้ซุง ไม่ใช่คอมค้างเลยแบบปุ่มเล่นอยู่
เออเงียบกริบเลยเฮีย ไอ้ทรงคอมค้างวะเนี่ยเหี้ย
กูว่าเนี่ย
อ๋อ
Bomb buddy out.
ไอ้เหี้ยกูลืมเปิดไมค์คุยเอ้ย
Found them.
โอ้
โอ้โห
สอง
พี่ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ
ตายหนึ่ง ตายสองตายแล้วตายแล้ว
ใครทำอะไรสัตว์
Satchel out.
อุ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มาโดน skill ไฟ skill โฟนิก ตรงกลางตรง
ไอ้เหี้ยเงาเหรอล่าง ตายตาย
สวยพี่แบ๊ก
เหลือตัว
มันถือธนู พี่แบงค์มันถือธนูแล้วไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งมันไม่รู้ว่ามันอยู่เอเว้ย
บ
เอไอ้ควาย
ี
เออบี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 
มึงพิมพ์เอทำควาย ไม่ทันละ
พี่แนท
One enemy remaining.
โอ้
Last player standing.
ย
เพื่อนโอ้ไม่รีบเลยไอ้เหี้ยระเบิดจะใส่หน้ามันอยู่แล้วน่ะ
โอ้โห
คมกริบ
โอ้โห
What the fuck อะไรของแม่งวะ
เป็นไง กูเกลียด
มันบุกบีมันได้ใจ มันบุกบีมันได้ใจ ใช่มันบุกบี สวย สว
Bomb buddy out.
ย มันบุกบีไปแยกไปเอคนนึง
มึงคิดว่ากูไปเองไงแหละไอ้สัตว์
เห็นเป็นตาเลยว่าบี เอาคุณแล้ว
Satchel out.
แฟงมาอยู่ตรงนั้นอะสวย
ตรงนั้นอะตรงไหนวะ
Spike planted. Stand down.
จากนึง มันวางบีเอ้ยมันวางเอ
เอสามตัว
อ๋อไอ้เหี้ย
ไม่ต้องย่องแล้วเปิดเลย อยู่ขวานั่นน่ะ
เฮ้ยคุณแม่
My ultimate is ready.
สวย ข้างล่างนั่นแน่บอกแล้ว
Last player standing.
แนทวิ่งเลย
One enemy remaining.
เฮ้ย
โอ้
หมดกระสุนนี่
Attackers win.
ไม่มันเกมมันต้องมีแพ้ชนะมั่ง
ไอ้นั่นมันได้6 คิวได้ไงวะไอ้นั่นมันได้6 คิวได้ยังไงวะไอ้
ใครวะ
เวรนั่นอะ